จะเป็น Lenovo นะครับ Lenovo C40-30 tester ก็ไม่ลองนะครับ คือ เปิดติด แต่ไม่ขึ้นภาพนะ 1.35 ไอ้โอเคไฟเรื่องแรมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแรมด้วยครับแรม DDR3L เขาชอบมีปัญหาด้วยนะครับ นี่ tester ร้องด้วย tester ร้องด้วยครับกด on ไป นี่ภาพมาแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้เรามาซ่อมโน้ต ซ่อม All in One นะครับ All in One ของคุณ A คุณ A นำเครื่องมาจากอำเภอเมืองนะครับผมไปรับเองนะครับไปรับลูกก็เลยแวะไปรับ จากอำเภอเมืองนะครับเป็นโน้ตเป็น All in One Lenovo ด้วยอาการเปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพ เดี๋ยวผมแจ้งอาการก่อนนะครับเปิดติดไม่ขึ้นภาพแล้วคุณพี่ก็ อาการก่อนที่จะเสียคือเปิดติดปกตินะครับคุณพี่พาไปร้านร้านหนึ่งนะครับไป set up OS แล้วก็เปลี่ยน SSD คุณพี่บอก เขาบอกว่าเสียบ USB แล้วก็ เปิดติดไม่ขึ้นภาพเลยเครื่องของคุณพี่เขายังไม่ทันแกะเครื่องผมก็ไม่ทราบว่าอาการประมาณนี้มันเคยเจอกันหรือเปล่าแต่ว่าโอเคก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้โจมตีใครแต่เรามาดูอาการของคุณพี่และดูกันว่าเราจะซ่อมไหวไหมซ่อมได้ไหมยังไงนะครับไปดูกันครับคุณพี่เอก่อนที่เราจะซ่อมเราก็ต้องดูโมเดลกันก่อนนะครับที่ผมวางอย่างนี้ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆเครื่องเขาสามารถวางได้นะครับแต่ผมสิ่งที่ผมไปรับเครื่องมาแล้วผมได้มาก็ประมาณนี้นะครับ ขาด้านล่างไม่มีมานะครับขาล็อกของ จอนี่ครับไม่มีมาก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ว่ากันคุณพี่บอกอยู่ที่ร้านเดิมนะครับที่ร้านที่เขาซ่อมให้แล้วเป็นมีปัญหานะครับ โอเคแต่ผมจะให้ดูโมเดลนะครับก่อนที่เราจะซ่อมวิธีการดูโมเดลก็ดูตำแหน่งปลายนิ้วมือผมเลยนะครับ จะเป็น Lenovo นะครับเขาเขียนว่า Product Family นะครับ Lenovo C40-30 C40-30 นะครับเป็น All in One อย่างนี้นะครับ All in One เดี๋ยวผมจะซ่อมยากขึ้น เดี๋ยวผมเสียบ USB tester เข้าไปเลยแล้วกัน อาการคือเปิดติดไม่ขึ้นภาพ คือจอเขาวางไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องซ่อมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะหมุนกลับไปนะครับ ซ่อมยากนะครับจริงๆผมไม่ค่อยอยากทำคลิปเท่าไหร่แต่ว่าเห็นแล้ว โอเคคุณพี่เขาโอเคก็เลยทำให้พี่เขาดูด้วยนะครับ โอเค ขยับไปนิดนึง มองเห็น supply ไหม โอเคขยับนิดนึงครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึง supply ให้ดูว่า step การกินกระแสประมาณไหน ต้องลุกนะครับขออนุญาตครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับกินกระแส standby 23 มิลลิแอม กดเปิดเครื่อง นะครับกระโดดไป 1.2 1.3 1.4 ลงมา 0.9 นะครับ tester ก็ไม่ร้องนะครับ คือ เปิดติด แต่ไม่ขึ้นภาพนะครับเห็นไหมครับจอมืดเลย โอเคครับไม่ขึ้นภาพไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวผมต้องจับจอไว้บ่อยเดี๋ยวจอจะหล่นนะครับให้เพื่อนๆดูไปด้วย โอเค ได้นะครับ เปิดติดไม่ขึ้นภาพกระแส 0.9 0.980 เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ไหมครับหลังการซ่อมไปทำกัน คุณพี่ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ผมใส่ USB tester เข้าไปด้วย เดี๋ยวผมจะ วัดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะยก sink ขึ้นมาผมมั่นใจว่าซีโคลนแห้ง 100% นะครับแต่ผมจะวัดไฟคอย L ก่อนว่าคอยไหนไม่ออกบ้าง แต่เบื้องต้นก็ยังไม่มีอะไรผิดสังเกตนะครับ เมนบอร์ดก็ยังไม่มีรอยแกะซ่อมอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวผมเอาสาย power ออกมาด้วย เพราะว่าผมขี้เกียจเขี่ย on นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะวัดไฟเลยแล้วกัน ได้ง่ายๆกันไปนะครับ on one spec step ประมาณนี้ ปล่อยใช้ supply ตัวนี้เลยนะครับ โอเค กด on นะครับใช้ power supply ตรงนี้ กด on ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะยกเมนบอร์ดขึ้นมาให้เพื่อนๆดูด้วยเลย ว่าเราวัดคอย L ไหนบ้างผมใส่ tester เข้าไปด้วยนะครับถ้า tester ไม่ร้องก็คือไม่ขึ้นภาพนะครับผมค่อนข้างมั่นใจประมาณนี้ โอเค กระแสไป 0.6 นะครับเราไม่ใส่จอกระแสก็เลยตกไปหน่อยนึงนะครับว่า ถ้าเราใส่จอเข้าไปกระแสจะสูงขึ้นมานิดนึง โอเค ผมจะใช้กราวนี้นะครับ ขออนุญาตคีบกราวแล้วกัน จะได้ง่ายๆแกะไม่ยากเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ Lenovo C4030 แกะไม่ยากครับ ถอดไม่ยากมากโอเค อ๋อวัดไฟนะครับคอย L ดูกันนะครับวัดคอย L นี้ก่อนเลย 1.35 ไอ้โอเคไฟเลี้ยงแรมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแรมด้วยครับแรม DDR3L เขาชอบมีปัญหาด้วยนะครับ5 โวลต์นะครับออกนะครับ 12.24 โอเค12 โวลต์ออกนะครับ เขาจะเอา19ไป L ผ่าน IC Regulate ผ่าน PWM มาเลี้ยงชุดหลักนี้ครับ12 โวลต์ โอเค 3.3 ออกนะครับ คอย L นี้ 1.7 1.7 ก็คือ 1.8 นะครับ 1.73 โอเค 1.8 ออกนะครับ 1.04 อันนี้คือ 1.05 ครับเลี้ยง HM คอยาวนะครับ CPU คอยาว ออกไปแล้ว 1.03 ออกตรงนี้นะครับ 103 103 อันนี้ก็ออกนะครับ คอยนี้นะครับ คอยนี้ไม่ออกนะครับผมไม่รู้นะครับว่าคอยอะไรเพราะว่า All in One จะไม่มีวงจรนะครับโดยมากเนี่ย คอยนี้ไม่ออกโอ้ออกนะครับ 1.5 ออกทุกคอย L นะครับโอเค แต่ไม่ขึ้นภาพผมถอด supply ก่อนเลย ผมจะเปลี่ยนแรมก่อน DDR3L นะครับ135 DDR3L เปลี่ยนแรมก่อนเลย
แน่นอนว่าอยู่ซิตี้ยิงได้เยอะ
โอเค
เขามันผมบอกแล้วว่าถ้าฮาแลนด์กับซิตี้
เสียบ supply นะครับจะกด on อีกครั้งหนึ่งดูว่ากระแสเปลี่ยนไหม ถ้ากระแสเปลี่ยนก็ เป็นที่แรม step ไป 1.6 โอเคเหมือนเดิมนะครับกระแสไม่ต่างกันเลยโอเคผมจะถอด นี่ออกก่อนเลยถอดแรมออกนะครับแล้วก็ลอง on ดูรอบนี้จะดูว่ากระแส เปลี่ยนไปไหม กด on 0.5 กระแสเปลี่ยนนะครับ ถ้ากระแสเปลี่ยนอย่างนี้ ก็ไม่เปลี่ยนเยอะนะครับแต่เปลี่ยน 0.5 ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมจะ ทำ ROM ก่อนเลย แต่ก่อนที่ผมจะทำ ROM เดี๋ยวผมเคลียร์ RTC ก่อนนะครับเคลียร์ BIOS วิธีการเคลียร์ BIOS ของผมก็เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ โอเคแบตเตอรี่ออกมานะครับแล้วก็ กลับด้านเลยกลับด้านของแบตเตอรี่เลยนะครับกลับอีกด้าน อ๋อกลับไม่ได้นะครับอันนี้ใส่ไม่ลงก็ โอ้ไม่ดันดีกว่านะครับจะแตก ผมเอาแบตเตอรี่ RTC ออกนะครับแล้วก็ ไม่จ่ายไฟนะครับกดปุ่ม power แช่ไว้10 วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคปล่อยกดอีก1ครั้ง10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อย กดแช่ไว้ครั้ง10 วินะครับ โอเค กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยโอเค ลองดู โอเค ใส่แรมเลยแรมของคุณพี่ on แล้วนะครับ on เอง เราไม่ใส่แบตเตอรี่ RTC ก็ on เอง 0.59 โอเค ใส่แรมเข้าไปสล็อตไหนก็ได้นะครับ เสียบไป กด on 0.7 0.6 0. โอเค step เดิมเลยนะครับ โอเค step เดิมไม่ว่ากันทีนี้หลักการซ่อมของผม ผมคิดว่านะครับ ถ้าออกทุกคอย L แล้วมี2อย่างที่เสียก็คือ1 ROM BIOS นะครับ BIOS เสีย2ชิปเสีย ชิปก็คือ CPU หรือการ์ดจอนะครับ แต่ผมจะไม่เล่นตัวใหญ่ก่อนนะครับตัวใหญ่ของผมก็คือ CPU หรือการ์ดจอ ผมจะทำ ROM ก่อนเลยทำ ROM ก็จะใช้ passport ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆมองเห็นนะครับ พาสปอร์ตจะเป็น 6050A2 650901 Revision 1.0 โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองหา BIOS ก่อนแล้วลอง flash BIOS ดูว่าจะหายไหมจะกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับไปทำกันครับ คุณพี่เอผมได้ทำ BIOS ให้ใหม่แล้วนะครับผมดาวน์โหลด BIOS มาจาก www ลานนาฟิกนะครับลานนาฟิกเป็นของอาจารย์การนะครับอาจารย์การเป็นคนเอื้อเฟื้อไฟล์ของ BIOS นะครับ on เองเลยนะครับเสียบปุ๊บ on เองเลยเพราะผมไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ RTC นี่ tester ร้องด้วย tester ร้องด้วยครับ กระแส 0.7 โอเคเดี๋ยวผมวัดไฟแบต RTC ก่อนนะครับว่า ยังมีไฟอยู่ไหม จริงๆผมเปลี่ยนเลยนะครับส่วนมากจะเปลี่ยนเลย โอเค นะครับไม่มีไฟ ผมถอดก่อนแล้วกันนะครับ ใส่แบตเตอรี่ RTC เข้าไป tester ลองเลยนะครับใช้ supply ตัวเดิมนะครับเสียบ supply รอบนี้จะไม่ on เองเพราะว่าผมใส่แบตเตอรี่ RTC เข้าไปกด on เครื่อง นะครับ 0.6 0.7 tester ร้องด้วยนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าขึ้นภาพ เดี๋ยวเราไปประกอบลง body กันนะครับแล้วมาดูกันว่าจะขึ้นภาพเหมือนที่ผมบอกไหมนะครับไปทำกัน คุณพี่ผมประกอบเมนบอร์ดลงไปแล้วนะครับผมยังไม่ปิดฝาทั้งหมดเดี๋ยวผมจะ test ก่อนว่าขึ้นภาพไหม โอเคเสียบ supply นะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับโอเคแต่ผมจะ ยกจอขึ้นมา จะใช้เสียงหน่อยนะครับ จะใช้เสียงดังๆหน่อยโอเค นี่ครับกด on ไป นี่ภาพมาแล้วนะครับ จะขยับให้ดูครั้งหนึ่งกระแสขึ้นภาพ 1.6 รุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวผม เคลียร์ ใส่ BIOS แค่มีให้นะครับขอขอบคุณอาจารย์การนะครับอาจารย์การน่านนะครับ อาจารย์การเขาได้เก็บไฟล์มาแบ่งปันเพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกนะครับเพื่อนๆท่านไหนอยากได้ไฟล์ BIOS ก็แนะนำเลยนี่ครับ มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมจะผลักจอไปให้เพียง โอเคจะได้ภาพสวยๆนะครับไปดูกัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจะหล่นเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดแล้วก็มา ดูกันว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับของคุณพี่เอไปทำกันครับ คุณพี่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ใส่ตัวเก็บข้อมูลแล้วก็ไม่ปิดฝาหลังเพราะว่าคุณพี่จะเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลเป็นแบบ จากฮาร์ดดิสก์ธรรมดามาเป็นแบบ SSD นะครับคุณพี่เลือกใช้ SSD 240 GB นะครับจะเครื่องก็จะเร็วขึ้น มากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิด test กันดูก่อนว่าขึ้นภาพไหมนะครับ โอเคผมเสียบ supply นะครับใช้ supply ตัวนี้ รอบนี้เขาจะไม่ on เองแล้วนะครับเพราะว่าผม ใส่แบตเตอรี่ RCC เข้าไปแล้ว มาดูกันว่าเราประกอบแล้วขึ้นภาพไหมเดี๋ยวในส่วนการติดตั้ง OS เนี่ยผมจะ เก็บไป แจ้งคุณพี่อีกครั้งหลังไมค์นะครับ ขยับนิดหนึ่งให้เพื่อนๆดู supply ด้วย step การกินกระแสใช้ supply ตัวนี้เลยนะครับ กดเปิดเครื่อง ผมใส่ tester เข้าไปด้วยเลย นี่ภาพมาแล้วครับ Lenovo 1.6 ขึ้นภาพนะครับใช้งานได้แน่นอน 100% เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลแล้วก็ Set up OS และก็จะแจ้งคุณพี่ A อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะตรวจเช็คในส่วนอื่นๆเป็นเว็บแคมไหมนะครับDVD ใช้งานได้ไหม แล้วก็ ผมจะ แจ้งคุณพี่ไปประมาณนี้นะครับว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับเขาฟ้อง Error Operating นะครับคือ OS ไม่มีเพราะผมไม่ได้ใส่ตัวเก็บข้อมูลไปคุณพี่แจ้งเปลี่ยนเลยผมก็จะทำให้รอบเดียวเลยนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่เอที่ไว้วางใจ ส่งเครื่องให้เราดูแลกันนะครับ ยินดีนะครับขอบคุณมาก และในขั้นตอนต่อไปผมก็จะ set up OS แล้วก็แจ้งคุณพี่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นก็มีช่องทางการติดต่อก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปเลยโทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับตอบเท่าที่รู้ที่ไม่รู้ต้องขออภัยนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ